สวัสดีครับ วันนี้พามาที่โรงเรือนปลูกผักหลังบ้านนะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับแปลงที่เราหมักดินทิ้งไว้จำนวนสามแปลงนะครับ ตรงนี้ก็ยังคงหมักไว้อยู่นะครับ แล้วใช้ผ้าคลุมวัชพืชคลุม ให้ควบคุมความชื้นไว้อยู่นะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมาทำแปลงที่สี่นะครับ ด้วยอิฐบล็อกดินประสานแบบสามปุ่มนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นแปลงที่สี่ นี่เรามาดูอิฐบล็อกดินประสานของเรานะครับ แบบชัดๆนะครับ อันนี้เป็นแบบสามปุ่มนะครับ พอหงายขึ้นมาก็จะเป็นร่องแบบนี้นะครับ เป็นล็อกของเขานะครับ ขนาดก้อนก็กว้างสิบเซนนะครับ ยาวสามสิบเซน สูงสิบเซนนะครับ เราวางสองชั้นก็จะสูง อ่า ยี่สิบเซน ก็จะใส่วัสดุปลูก อ่า พอดีกับ อ่า พืชผัก อ่า สวนครัว พืชผักโตไว พืชผักสลัดพวกนี้ครับ ก็จะเหมาะ เดี๋ยวเราจะมาปรับพื้นที่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็ปรับไปแล้วนะครับ บางส่วน ก็คิดว่าปรับค่อนข้าง อ่า ดีเลยครับ ปรับค่อนข้างเรียบเลย เราจะทำแปลงที่สี่ติดรั้วฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ยาวมาท้ายแปลงตรงกองดินของเราตรงนี้เลยนะครับ ส่วนพื้นที่ที่ยัง อ่า ไม่ได้ตีรั้วตรงนี้ ไม่ได้กั้นรั้วตรงนี้ ก็เพราะว่าต้องนำดิน อ่า เข้ามาด้านในแปลงโรงเรือนก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้านำดินเข้ามาในโรงเรือนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ อ่า ตีรั้วปิดรอบขอบชิดเลยครับทีนี้ ต่อมาเราก็จะนำผ้าคลุมวัชพืชของเราที่คลุมไว้แปลงแรกนะครับ ก็ดึงยาวมาแบบนี้เลยครับ ให้สุด เป็นผ้ารองพื้นสำหรับวางอิฐบล็อกนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ตัดไว้พอดีนะครับ แล้วก็ลนไฟเก็บขอบด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อป้องกันการ อ่า ลุ่ยนะครับ ก็ดึงยาวมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ โดยรวมก็ เราจะทำแปลงตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนตรง ดินหมักในแปลงแรกนะครับ ไม่มีวัสดุอะไรมาคลุม เราก็ใช้ ตัว กระสอบปุ๋ยนะครับ มาคลุม ดินแทน ผ้าที่เราดึง ไปทำแปลงที่สี่นะครับ ก็ใช้กระสอบปุ๋ยนะครับ คลุมต่อๆกันแบบนี้เลยนะครับ การคลุมแบบนี้ก็เป็นกระบวนการหมักนะครับ การรักษาความชื้นนะครับ เพื่อให้ดินมีการหมักตัวและมีไม่สูญเสียความชื้น เร็วจนเกินไปนะครับ เราก็ใช้ พวกไม้วัสดุที่เป็นของหนักนะครับ ทับ อีกทีหนึ่งนะครับ ป้องกันลมป้องกัน สัตว์ จะมาคุ้ยเขี่ยนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำแปลงด้วยอิฐบล็อกดินประสานของเรานะครับ แปลงที่สี่ โดยการเรียงอิฐบล็อกแบบนี้เลยนะครับ แปลงที่เราทำ ที่โรงเรือนของเราหลังบ้านเนี่ย เราทำจำนวนสี่แปลง อันนี้แปลงที่สี่ก็ ใช้ขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็คือกว้าง หนึ่งจุดหนึ่งสอง เมตร ยาว สี่จุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ อันนี้วัดจากขอบด้านในนะครับ ใช้อิฐ ดินประสานของเราแบบสามปุ่มจำนวน เจ็ดสิบสอง ก้อนต่อแปลงนะครับ ก็วางเป็นสองชั้นนะครับ นี่คิดว่าแบบปรับดินค่อนข้างเรียบแล้วนะครับ พอวางอิฐบล็อกจริงๆก็ต้อง อมาคอยปรับอีกทีนึงนะครับ ก็พอดีมีลุง มาเกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับ ก็มาคุยด้วยนะครับ ตามภาษาเพื่อนบ้านนะครับ ก็ผิดพลาดนิดนึงก็คือตอนนี้เหลืออิฐบล็อก อยู่ก้อนหนึ่ง ต้องใส่ให้ครบ ด้านกว้างก็คือใช้สิบสี่ก้อนนะครับ พอดีมันเหลือไม่ลงล็อก ก็ต้องมาปรับขยับนะครับ ด้าน หัวแปลงท้ายแปลง พอได้ขอบ แนว ขอบแปลง ชั้นแรกแล้วก็ต้องวางวางชั้นสองต่อเลยนะครับ นี่ครับวางผิดอีกครับไม่ลงล็อกเหลือช่องหนึ่งก็ต้องปรับใหม่นะครับ จริงๆต้องวางหัวแปลงท้ายแปลงก่อนนะครับเพื่อให้ เข้าล็อก ถ้าเราวางข้างก่อนมันจะเหลือ บางทีจะไม่ตรงล็อกของเขานะครับ นะครับก็วางเรียบร้อยนะครับเจ็ดสิบสองก้อน ก็จะพอดี สำหรับแปลง รูปแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นะครับพามาดูหลังจากวางอิฐบล็อกดินประสานของเรานะครับขึ้นแปลงที่สี่ ของเรานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็แปลงนี้ค่อนข้างที่จะ เรียบนะครับแล้วก็การเผยอของอิฐบล็อกนั้นมีน้อยนะครับเนื่องจากเราปรับ พื้นค่อนข้างเรียบนะครับ กว่าทั้งสามแปลงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เราจะเหลือพื้นที่ไว้นะครับเดี๋ยวกะว่าจะวางเป็นโต๊ะ ไว้จิบกาแฟตอนเช้าอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ดูผักไปนะครับก็ ก็คิดว่าน่าจะเพลิดเพลินดีนะครับ ผ่อนคลาย ในตอนเช้าๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ พามาดูนะครับการวางอิฐบล็อกดินประสานขึ้นแปลงรูปแปลงในการปลูกผักแปลงที่สี่ของเรานะครับ นี่ครับพื้นที่โดยรอบๆนะครับ ของโรงเรือนของเรานะครับ ด้านกองดินก็ยังไม่ยังไม่ได้ตีรั้วนะครับเดี๋ยวนำดินเข้ามาให้หมดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะตีรั้วปิด ก็จะรั้วรอบขอบชิดหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขอลาไปก่อน อ่าหวังว่าจะ อ่าเป็นแนวทางสำหรับคนที่ต้องการนำไปปรับใช้นะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ